วัสดีครับ ตอนนี้กำลังขัดถ่านเนาะเมื่อสักครู่ไม่ผ่าน มันน่าจะสกปรก เนาะมันมีรอยไหม้คาร์บอนเพียบเลย ตอนนี้กำลังจะขัดแล้วจะประกอบใหม่ ประกอบแล้วก็ ลองทดสอบกับไดวิ่งไหมเมื่อกี้นี่มันไม่วิ่งนะ มัน อืด นะครับเดี๋ยวดูกัน ว่ามันจะโอเคไหม ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะ เป่ากระถาครับ มันไม่สะอาดมันก็อย่างว่านะ การ spark ของสะพานไฟไดสตาร์ทมันก็ไม่ดี มันต้องให้สะอาดมันถึงจะสตาร์ทดี มีคาร์บอนก็ได้เรื่องเหมือนกันไม่ work ครับแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขอบคุณครับ
เจ้า <laughs>